โอ้โหหมันหมันๆเลยแหละนะ โอ้ยเนี่ย ถ้าได้เนี่ยห้าดอกนี่พอเกงเลยนะคะ FC
สวัสดี สวัสดีค่ะ อ่า ลาล่า
สวัสดีสวัสดีค่ะ
โอ้โหลาล่าคือใส่เสื้อสี
สวัสดีค่ะ ฮะ เป็นยังไงใส่เสื้อสีชมพูนะคะ ตอนนี้นะลูลูกก็มาทักลาล่านะคะตอนนี้ มามามาล้างเห็ดจ้ะ ยาย
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
นะคะ เพราะว่าเราปล่อยให้เห็ดมันแห้ง มันก็เลยจะล้างยากเนาะนี่เอาฟองน้ำมาขัดนิดนึง
เหลืองไม่ต้องแก้ในสไอ้ตรงนี้ก็ได้
แก้ตรงไหนคะ
อ่าเข้าคลิปเรา
แม่พีเด็
นี่เข้าตรงนี้
ลงแล้ว
ลงแล้ว
เป็นไงเหลือง
โอ้ยของควายไหนจะเว่าจะอันนั้นหลายว่าเราอยากหัว ลืมสร้างเลยได้เชย โอ้ยหลุบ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  FC หลุบเลยนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวหลุดร้อย
ขาดทุน
อุตส่าห์เกือบตายลง
ลืมสร้างรายได้ แหมแต่ของแม่ใหญ่เหลืองนะ
โอ้โหล้างเห็ดค่ะตอนนี้
มันใส่ได้แต่ว่าอย่าไปใส่เยอะ
ใส่อะไร
ไม่รู้ใส่โฆษณาเขาให้ใส่โฆษณา น้อย
อ๋อเอาให้ใส่โฆษณาน้อยบ่
ปานสาปานเมื่อไหร่จะไปส่งของก็เกงเปียกอยู่นะ
ถ้าปานเข้าไปไอ้นั่นอยู่
เปียกกันนะนี่
เออ ถ้าข้างในมันเปียกมันก็เปียกแล้ว
เปียกกางเกงเปียก เพราะว่าเปลี่ยนออกแล้วก็ข้างในก็ยังเหลืออยู่
อืม นั่นแหละ มันก็เปียกด้านในนั่นแหละ อันนี้เป็นเห็ดพึ่งนะคะ
โอ๊ย
เห็ดพึ่งขาวนะ
เจ้าผัด
อันนี้นะคะ
บอล่างหอดครบหอดสากไว้เอ็ดอินเนาะบ่น่ารักจักคนเลย โอ้ยล้างกันเริ่มมืดค่ำแล้วก็เบื่อเพราะเบื่อประมาณมาก็ยังมีล้าง
เออเป็นยัง
บางทีเราเราทำแบบนี้ก็ได้
โอ้ย
พี่สินค้าบ่อันนี้นะคะ เห็ดพึ่งนี่มันจะแตกต่างกันนะ FC อันนี้มันจะเป็นเห็ดพึ่ง
ตอนนี้น่าจะล้างเห็ดช่วย
เห็ดพึ่งเข้า อันนี้เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งยูงนะคะ
แม่พีก่อน
เนาะมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเห็ดนะคะ FC เอาตอนนี้ลูลูกมาล้างช่วยแล้วนะคะ
ล้างเห็ดเอาดู
อ่า อ่าเนี่ยค่ะ
โอ้โหเอาตัวใหญ่นี่เหรอวะ
นี่
อันดับแรก
เออยายเอาตัวใหญ่เลยไปซะ
เอาไข่ใหญ่ชอบไข่ใหญ่ค่ะ
เฮ้ย ยายถ้าไปเห็นแบบนี้เนาะก็อยู่ในภูเขาน่ะ
โอ้ยบอกว่าแล้วมืออื่นไปหาเห็ดบ่
บอก
มือแรกนี่ละสิไปคอยสิขึ้นไปเบิ่งอยู่
ไปก้านเฮ็ดบ่ แล้วเจ้าสิไปก้านเฮ็ดติ
นี่คอยออกจากนี่แล้วคอยสิไปเลยเนี่ย
โอ้เออไปลองเบิ่ง
ตอนบ่ายเนี่ยคอย
เจ้าเมาอย่าง เจ้าเมาอย่าง
เมาไปเลย
เมากระบกบ่หรือว่าเมาอย่างไปหาเห็ดเดี๋ยวละ
บุเรบ่ได้มีใครเมาอย่างไร
ขอย่านว่าเจ้าขึ้นได้ไหนๆที่ไปหาเห็ดเจ้าว่าเขาไปนะเบิดคืนอันนี้นะ
โอ้โตบ่ไปจ้ะ
โอ้
โอ้บักเหลิม
วันเฉลิมได้ไปนะ
วันเฉลิมเบิด
โอ้ยแมน
ยังได้ซ้ำนี้ได้
อ๋อ
ยายเอ้ย
ฉันของเขาทุกคืนนะไม่ต้องขึ้นเนาะ
เนาะเห็นเฮานะยังไปขึ้นขึ้น
นั่นละ
โอ้ยเฮ็ดหยัง
มันไม่ได้เห็ดปอกก็มีบ่วันเฉลิมได้เฮ้ยระดับวันเฉลิมไปทางนู้นได้นี่
นั่นละ ระดับวันเฉลิมหมดห้วยพุ่งฮอดพุ่ง
ยังได้แค่นี้ได้
อันเพชรแดงนะก็ฮอดเฮาอันไปหาแล้วจะลอกกันกูละคนบางที่กูละอันนั้นนะ
เนาะ หลังพุลไฟเฮ้ย
ไปลาชิกิงแกงกินเดี๋ยวนี้
อืมพอไปก็ได้กินแล้วว่าแม่นี่
แกงว่าเลย นั่นละ
อันนี้นะคะเขาเรียกว่าเห็ดรวมมิตร
วิ
อันนี้เห็ดแดงนะคะ
คุณวีระดานะคะ
อันนี้นะเห็ดพึ่ง
เห็ดแดงก่อเด้
เห็ดพึ่งดอก
เห็ดแดง
อนะคะ
ยุงค่ะ
ก่อก็จะเอาอยู่แต่ร่มก่อนะคะ
เห็ดแดงก่อก็มีนะ นี่นะคะ
โอ้ยน้ำเขา
เห็ดพึ่ง
เห็ด
หูดัง
นกยุงเด้อ
ก็มีหลายเห็ด
น้ำเข้าปะเลย
นะมา
เมาเข้าหูดัง ตอนมันปีนน่ะนะ
อืม
เป็นวัดเลยเหรอตอนมันปีนน่ะมันเห่า พูดกันนะ มาทำอะไรกันคะย่าหนิง
มาทำคอนเทนต์แบบบ้านๆบอกไว้
โอ้ยมาต้อนรับพี่หลวงอยู่ตรงนี้ก็เลี้ยงเห็ดเลี้ยงหออะไร
ทะเบียนสสมาจากข้างไหน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เลี้ยงเห็ดเลี้ยงผักหวาน
ไลฟ์สดตรงไหน
มืออื่นพัดชิได้ไปอันบุญกระถินไปลำอยู่หน้าโบสถ์
ทีมงานของพี่หลวง กฐิน จ้าหมอ
บอกไปลำอยันนบทกับคนนี้
เรานี่ก็ได้
หมอ
แม่นบอก
เตรียมเตรียมตัวไว้กันเตรียมไว้
โอเคเนาะเขาเข้าใจอยู่เนาะเปิดปิดเปิดปิดส่วนตัวสาธารณะไอ้เหี้ย
โอ้ยข่อยก็ว่าได้ลงอยู่ในคลิปเล่นน้ำ
ไหนล่ะ กินข้าวก่อนหิวเดี๋ยวน้ำตาลตก
มือแรงจังสิลงมาค่ะ
อ่ะกินนี้แหละ
คลิปเมื่อวานนี้ได้เก้าสิบแปดสิบ
มาค่ะ ค่ะมากินเห็ดด้วยกันเด้อค่ะ มาค่ะหกสิบเจ็ดไลค์มาค่ะ มาค่ะ
มันมันของเฮาอะไรส่วนแต่ได้ยายมันก็เลยอันนั้น
บ่แม่นมัน
ป้าเจียว มาล้างเห็ดแกง
ชอบนะว่า
แซ่บแซ่บค่ะ
ลุงพลร้องเพลง
ใช่ค่ะ มาล้างเห็ดแกงแซ่บแซ่บน้ำกันนะคะ เห็ดก็เห็ดจุ้มจุ้มโมแมนเห็ดเถาเลยค่ะคนเถาล่างเห็ดค่ะเห็ดจุ้ม
กำลัง ล่างเห็ดนะครับ
เห็ดหนุ่มนะคะ ไม่ใช่เห็ดแก่นะคะ
เตรียมทำกับข้าวนะครับ วันนี้แกงผักหวานเนาะใส่เห็ดนะครับ
น้ำหกหกหกก็เช็ดสิลูก
จากป่านะครับ
อ่าก็หนูน่ะซุ่มซ่าม
บ้าน ช่องอิสระให้ครบหนึ่งหมื่นนะนะไม่งั้นพี่หลวงคงจะไม่ได้กินข้าวหรือรอกินข้าว
เอาอันนั้นไปอยู่สิเลยสายยานิง นางจันหอมมันนั่นล่ะ
โอ้จักได้เหยมีหันบ่
อยู่หันบ่ อยู่หันบ่
อืม
มีจากว่าขี่รถไปเชื่อเดา
อ่าเนื้อย่างกับเจียว
นี่เห็ดแดงนะคะ เห็ดแดงก่อ
วันนี้มาครับมา
อยากกินแกง
ส่วนด้านไหนครับ
ก็รอกิน
ค่ะเด้อ
นี่ไง
เห็ดมีเห็ดแป้งน้อยด้วย
ฮะ
เนื้อครับ
เห็ดแป้งน้อย
ฮะ
อืม
อะไรล่ะ
เนื้อ
เดี๋ยวน้องเห็นอย่างครับ
ล้างเห็ด
หืม
ล้างเห็ดนะโงกแกงให้กินนี่
ลาบปากแล้วว่าแบบนี้
ให้แม่พี่แกงให้กินนี่
แม่มาถึงกำลังตำแจ่วรอแล้วนี่นะคะ
อืม ต้องเหมือนเนี่ย
เห็ด ละโงกสีขาวสีเหลือง แต่อันนี้มันเป็นเห็ดเห็ดผึ้ง
มาพี่มามามา
อันนี้ก็เห็ดผึ้ง อันนี้เห็ดแดงเห็ดแดงโกนะคะ FC
ไหนพี่คิวไปไหนเอาแป้งมาให้ทาเนี่ย
แม่ดูแม่ยายจะขึ้นไอ้นั่นแล้ว
ไป
โอ้ย
แม่ใหญ่จะขึ้นชิงช้าบอก
อุ้ยไปเอาแม่ยายแม่เอาไปไปดิ
เดี๋ยวคลิปนี้อยากจะศึกษา
เอาไปไป บอกว่าอย่าลองไปทำคอนเทนต์ แม่ผู้ใหญ่ไปวะคอยลง
สำหรับคลิปนี้นะคะก็
ปังปังๆแล้วอยู่ในหนองอะนะ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ
แม่เอ้า
เอาลงแล้ว
อ่ะมาพูดมาพูดนะ
ก็จะไปเอาคลิปลงแล้ว
เนี่ยนะคะ ขอบคุณค่ะ มากินแกงเห็ดละโงกด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ FC ทุกท่านก็มาออก
พี่ดาบจะจะไปตอนเช้าหรือไปตอนเย็นเนี่ย
อ้าว เรียบร้อย
เช่นละติใหญ่
เอ้า ก็มันดำชื่อๆเลยวะ
มันกระเดง
บ่ได้กินดอก
พี่มานารู้ทางใช่ไหมผมรู้อยู่ทางลองทางทางผมเหมือนโอเค
เสร็จแล้วจ้า
ดอกไข่เช็ดอย่างนะ
ใส่แล้วเสร็จแล้วจ้า แม่ประทินล้างเสร็จแล้วเด้อ เสร็จแล้วจ้า
แกงแซ่บๆใส่ปลาแดกนัว
มาแม่ลองกินข้าวกัน
ๆเจ้าเป็นหยัง
หึ
เจ้าเป็นหยัง
เป็นเป็นหยังอะเป็นพระเอกเนี่ยวะ อืมใจให้คนมันด่าเขาเล่นน่ะนะแม่
อืม อืม
พี่หลวงมาถามว่า
หึ
พี่พี่หลวงมาถามมันว่า กูไปเยี่ยวใส่ล้อรถมึงแต่เมื่อไหร่
โอ้ไม่ใช่หมา
ถึงมาด่ากูเนี่ยอ้าวเหรอไม่ใช่
โอ้เอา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 
โอ้เนาะหมูหมูพวกกันนะ
เขาเว้ามื้อเช้าดิบอก
อืม
เว้าเรื่องหยัง
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยแก้ให้ว่าเรื่องหยังค่อยอยากฮู้
อืม
อีกหนึ่งประเด็นครับ ระหว่างกินข้าวอยู่
เขาด่าเขาด่าว่าผมมาหาแสง
มา
โอ
เอา
อื้ม
แล้วเป็นหยัง
โอ้ยไปฟังเอาเถอะแม่เอ้ยอย่าให้ผมเว่าภาคมากผมสิบ่กินเขาวแล้วนี่ศูนย์
ฮิ หาแสง
อืม
ลูกต้องว่าจังซี่
อืม
พอเจ้าบ่มีความสามารถที่จะมาหาแสงคือค่อย เจ้าก็เลยอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้
ถ่ายคุณหลวงคะ
เจ้าปูชแนล
คุณหลวง
จบข่าว
ฮะคุณหลวง
เจ้าปูเจ้าปู
คุณหลวงถ่ายคลิปได้ไหม
จะพูดตัวนั่นน่ะเนาะ
ฮะ
ถ่ายคลิปได้ไหม
โอ้ยมาบอกว่าว่ากันจังเนาะ
ถ่ายได้
ถ่ายคุณหลวงนะ
ผู้ใดเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเห็นบ่
เมื่อแต่เอ่อเรื่องขัดแย้งกันไปถ่าย
ค่ะขอบคุณ
เออไม่ไม่ไม่
ถ่ายไปเถอะ
และจบคลิปแค่นี้นะคะ